สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูนกทุกๆคนนะคะ และสวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูนกมีเพลงสนุกสนุกกับ เครื่องมือเครื่องใช้มาฝากเด็กๆนะคะ ชื่อเพลงเครื่องมือเครื่องใช้ เด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ใช้จอบใช้เสียมทำสวนพรวนดิน เวลากินเราใช้ส้อมใช้ช้อน ของใช้ในครัวมีกระทะกระชอน ส่วนเลื่อยและค้อน ช่างไม้ใช้เอ่ย ใช้จอบใช้เสียมทำสวนพรวนดิน เวลากินเราใช้ส้อมใช้ช้อน ของใช้ในครัวมีกระทะกระชอน ส่วนเลื่อยและค้อน ช่างไม้ใช้เอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงเครื่องมือเครื่องใช้ สนุกไหมคะ คงจะได้รับความรู้มากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับเพลงเครื่องมือเครื่องใช้ กิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูนกจะให้เด็กๆ ถ่ายภาพการดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ส่วนตัวของหนู แล้วส่งมาที่ไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูนกกับคุณครูพิกุล จะรอชมผลงานของเด็กๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ